วันนี้เป็นวันพระวันนี้เป็นวันพระก็ ขอให้ทุกท่าน นึกถึงพระ เมื่อเรานึกถึงพระเมื่อใจของเรา สะอาดสว่างสงบก็ เมื่อเรานึกถึงพระใจก็จะได้ ประกอบไปด้วยกุศลนะ เมื่อใจมีกุศลใจก็สบาย เมื่อใจสบายใจก็ทำสมาธิมีจิตอย่างลงสมาธิได้ง่าย เมื่อจิตอย่างลงสมาธิได้ง่าย ก็บรรลุธรรมได้ง่าย เมื่อบรรลุธรรมได้ง่ายก็มีโอกาสที่จะขจัดกิเลสภายในใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นตามไปอีก มันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นไปตาม step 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 ของมันไปก็คือเริ่มต้นจาก ความรู้สึกดีใจที่สิ่งที่เราทำแล้วมันเกิดประโยชน์ทีละนิดทีละหน่อย นะครับเป็นบุญเป็นกุศลให้เราค่อยๆสะสมไปทีละเล็กละน้อย แล้วก็พอดีใจก็สบายใจ พอสบายใจก็ค่อยๆปลื้มใจ พอปลื้มใจปุ๊บกลับมานั่งสมาธิเนี่ยพอหลับตาด้วยความปลื้มใจแล้วมันจะ ใจหยุดใจนิ่งใจสบายเมื่อใจหยุดใจนิ่งใจสบายใจมีความสงบได้ง่ายมันก็จะ ค่อยๆสามารถที่จะทำจิตของเราให้สบายไปได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ มีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรมได้ง่าย เพราะฉะนั้นวันพระวันนี้ขอให้ท่านทุกท่าน ได้ปลื้มปิติใจนะแล้วก็มีความสุขใจ ที่เราได้เกิดมาวันนี้ นะฮะแล้วก็มามีอายุมาถึงวันนี้ แล้วก็มีใจที่ผ่องใส และนึกถึงบุญกุศล หลับตาของเราเบาๆ หลับตาพอสบายๆ คล้ายกับเรานอนหลับ หลับตาพริมพริม ทำหน้ายิ้มยิ้ม ให้มีความรู้สึกผ่อนคลาย ให้ใจของเรานั้นผ่อนคลายปล่อยวาง เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง หลับตาสักครึ่งลูกเบาๆ อย่าให้ผนังปิดเปลือกตาสนิทอย่าไปบีบลูกในตา อย่าไปกด หัวตา หลับตาพริมพริม มีใบหน้าที่ยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มแย้มผ่องใส การหลับตานี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดทีเดียวที่ก่อนที่จะนั่งสมาธิ หลับตายังไงให้พริ้ม ให้เหมือนขนตาชนกันซ้อนเหลื่อมกันนิดๆโดยที่เราไม่รู้สึกเกร็งตึง เหมือนกับเราค่อยๆผ่อนคลายเปลือกตา แล้วก็ หย่อนไป แต่อย่าให้สติหย่อน เอาแค่ขนตา ซ้อนกันเบาๆ ถ้าหากว่าหลับตาเป็น จะมีข้อดีหลายอย่าง ข้อดีอย่างแรกก็คือทำให้ ร่างกายทุกส่วนนั้นผ่อนคลาย ปล่อยวางทุกอย่าง ประการที่สองก็สังเกต กายของเรา ว่าผ่อนคลายแล้วหรือยัง สูดลมหายใจของเราให้ลึก สูดลมหายใจของเราให้ ลึกๆเลย แล้วก็ผ่อนลมหายใจคลาย ผ่อนลมหายใจของเรานั้นคลายทุกส่วน เมื่อผ่อนลมหายใจของเราคลายทุกส่วน เราจะไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้ง เรื่องราวใดๆ เราจะไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้ง เรื่องราวอันใดทุกสิ่ง ในขณะที่เราผ่อนลมหายใจออกก็สลัดความคิดความตึงความเครียด ความกังวล ความหงุดหงิดหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจทั้งหลาย และให้ลมหายใจของเรานั้นเป็นไปตามปกติธรรมชาติ ให้มีความรู้สึกเบา โล่งโปร่งว่าง สบายสบาย สังเกตตั้งแต่ ศีรษะ หน้าผาก ใบหน้าลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองข้าง ไปจนกระทั่งถึงปลายนิ้วมือ ให้รู้สึกคลาย ให้โล่ง ให้โปร่ง ให้ใส ทั้งลำตัวของเราก็ ให้รู้สึกโล่งโปร่งว่าง ปราศจากอวัยวะ ให้บางเบาผ่อนคลาย ให้ใสใส แจ่มใสทั้งภายนอกภายใน ผ่องใสทั้งภายนอกภายใน เรื่อยไปทั้งจนกระทั่งถึงแข้งขาปลายนิ้วเท้า ก็ให้รู้สึกผ่อนคลาย ให้รู้สึกเบาสบายไปด้วย เมื่อเราผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนดีแล้ว ทีนี้เราจะมาสังเกตภายใน เราจะย้อนความรู้สึกของเรากลับเข้ามาตั้งไว้ภายในตัว ภายในกายยาวานาคืบกว้างศอก ภายในกายที่ยาวานาคืบกว้างศอกตรงนี้นะ กำหนดใจไว้ภายใน ทีนี้การกำหนดใจจะต้องไม่เป็นการบังคับ เหมือนกับเราพยายามจี้เข้าไปว่าจะต้องอยู่ข้างในนี้ไม่ได้ ต้องให้เข้ามาเอง เป็นธรรมชาติ เป็นอัตโนมัติ หรือใช้กำลังความคิดเล็กๆ เป็นเหมือนสำนึกลึกๆ ค่อยๆ ดึงใจกลับเข้ามา ให้มีความอ่อนละมุน มีความเบาสบาย ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราลองสังเกตลมหายใจที่เวลาเราสูดลมหายใจเข้า ลมที่กระทบปลายจมูกเข้ามาสู่ภายใน ไปสู่โพรงจมูก เพดานปาก ลงไปที่หลอดลมลำคอ เรื่อยลงไปจนกระทั่งถึงปอด วิถีลมหายใจเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แต่เราลองสังเกตเส้นทางเดินลมหายใจของเราก็จะทราบ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งเท่านั้นนะ ที่ทำให้ใจย้อนกลับมาในตัวได้ง่ายๆ ก็คือดูที่ลมหายใจ สังเกตที่ลมหายใจแล้วก็เอาความรู้สึกตามลมหายใจเข้ามา หรือจะสังเกตกายของเรา อวัยวะ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ปอดตับม้ามไต หัวใจ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ อาหารใหม่อาหารเก่า พอเราสังเกตอาการ 32 ซึ่งเป็นอาการทางกายทั้งหลายทั้งปวง สังเกตก็คือนึกนั่นแหละ นึกในเบื้องต้นก็คือนึกถึงแล้วก็พิจารณาดู นึกดูนั่นแหละสังเกต พอนึกดูไปเรื่อยๆร่างกายก็จะเริ่มเข้ามาสู่บริบทพื้นที่ของใจ เข้ามาสู่พื้นที่ของตัวของเรา นี่ก็เป็นวิธีการที่จะนำจิตนำใจของเราเข้ามาตั้งไว้ หรือบางท่านอาจจะ เอาความรู้สึกเข้ามาในกายเร็วๆอย่างนี้ไม่ได้ ก็อาจจะเลือกสักที่หนึ่ง อยู่ในพื้นที่ราบ เช่น ตรงปลายจมูกปากช่องจมูก เรา เอาไปแตะไว้ตรงนั้น ไปอยู่ ช่อง ค่อยๆไหล สงบ มาอยู่ที่กลางใจมาอยู่ที่กลางตัว กลับมาสู่ที่กลางกายเหมือนเดิม จุดสุดท้ายปลายสุดของลมหายใจเข้า ที่สุดของลมหายใจอยู่ตรงไหนก็เอาใจไว้ตรงนั้น จากนั้นก็ทำใจของเราเย็นๆอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้ง ไปสนใจเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมาย อยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปทบทวนอดีตหรือคำนึงเรื่องราวอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบัน ไปก่อน จนกระทั่งใจของเราค่อยๆหยุดนิ่ง มันจะมีความฟุ้งบ้าง มันจะมีใจแวบออกไปนึกเรื่องราวข้างนอกบ้าง ก็ให้สังเกตจิตของเรา แล้วก็ดึงจิตของเรากลับมาตั้งไว้ ที่กลางตัวเหมือนเดิม เอามาตั้งไว้ที่กลางตัวเหมือนเดิม อย่างสบายๆ การทำความสงบจิตเอาไว้ในภายใน เป็นสิ่งที่ เป็นหน้าที่สำคัญของมนุษย์ ที่ได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนา การมีสติไว้กับตัว สั่งสมความรู้ตัวทั่วพร้อม แม้จะมีเรื่องฟุ้งบ้างก็ปล่อยให้มันเป็นไป เดี๋ยวมันก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาที่จิตเรากำลังนิ่ง ส่วนใครนิ่งแจ่มใส ปราศจากสิ่งรบกวนทั้งหลาย ก็ค่อยๆหยุดใจของเราต่อไปเรื่อย คือปล่อยวางไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใจเลย ถ้าใจนิ่งแล้วเนี่ยไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปนึกไปคิด ไปวิเคราะห์พิจารณาอะไรยังไม่ใช่เวลานะ ถ้าใจนิ่งแล้วนั่นดีแล้ว นิ่งต่อไปอีก แต่ถ้าใจคิดเนี่ยเรื่องราวนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อย จิตมันจะไวมาก พอนึกถึงที่ทำงานไปถึงที่ทำงาน นึกถึงดวงดาวพระอาทิตย์พระจันทร์ ไปถึงดวงดาวพระอาทิตย์พระจันทร์ทันที เอาไปได้หมดเลยนอกโลกเนี่ย นอกตัวเนี่ยไปได้หมดเอาเร็วด้วย แต่ไม่เคยคิดที่จะมาอยู่ภายในตัวเลย อันนี้คือมนุษย์ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิเนี่ย มันก็เป็นการปฏิบัติแบบให้เข้าถึงธรรมชาติ แต่เป็นธรรมชาติภายใน ธรรมชาติดั้งเดิม ธรรมชาติที่ ไม่มีกิเลสอาสวะมาปะปนมาครอบงำจิตใจ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการเข้าถึงธรรมชาติของเราเหมือนกันนั่นแหละ ทำใจเราใส ทำใจเรานิ่งๆ ปล่อยให้มันเป็นไป ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีความฟุ้งมาก ลองลืมตาดูสักนิดหนึ่ง แล้วก็หรี่ตา หลับตาลงไปใหม่ หลับตาพริมๆ ทำหน้ายิ้มยิ้ม แล้วก็เปลี่ยนชื่อของเราให้เรียบร้อย ย้อนกลับมาอยู่ที่ใจของเราอย่างง่ายๆ เมื่อเราทำใจเรานิ่งๆ ทำใจให้เบาสบาย กลับมาอยู่ เป็นสมาธิเหมือนดังเดิม ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะพบว่า เราสามารถเริ่มที่จะทำสมาธิได้ใหม่ทุกครั้ง ทั้งหลับตาหรี่ตาลืมตาให้มีสมาธิตลอดทุกช่วง ประคับประคองสติ สัมปชัญญะความรู้ตัว อยู่กับความนิ่ง ความเบา ความสบาย นี่เป็นการฝึก ตัวเราฝึกใจของเรา เป็นการค่อยๆปรับเปลี่ยนใจของเรา ค่อยๆฝึกฝนค่อยๆเรียนรู้ สังเกตจิตแล้วก็ปล่อยวาง มันจะอยู่ในเส้นทางนี้ตลอด ความปล่อยวาง ความพิจารณาสังเกต แล้วปล่อยวางในสิ่งที่ควรปล่อย พวกเรื่องราวสาระทั้งหลายทั้งปวง ที่เราคิดว่ามันเป็นสาระแต่ว่ามันไม่ใช่สาระที่แท้จริง เปลี่ยนมันซะ เปลี่ยนจากความรู้สึกภายนอก ไม่ได้สนใจตัวตนบุคคลสัตว์สิ่งของย้อนกลับมา ย้อนกลับมาตั้งจิตไว้ภายใน จากนี้ไปเราจะได้แผ่เมตตา ขยายความเมตตาปรารถนาดีของเราไปยังสรรพสัตว์ สรรพสิ่งทั้งหลาย แม้ในช่วงต้นเราจะไม่ได้ใส่ใจนะปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของทั้งหลายทั้งปวงเพื่อให้ใจของเรานั้นเกิดสมาธิซะก่อน แต่ในก่อนที่เราจะเลิกนั่งสมาธิ เราก็แผ่เมตตา โดยที่เราไม่ได้ยึดติดว่า จะเป็นตัวตน เราเขาหรือใคร คือแผ่เมตตาให้แก่สรรพชีวิตทั้งหลายทั้งปวงโดยไม่เลือกเชื้อชาติเผ่าพันธุ์วรรณะ นึกในใจว่า ขอความสุข ขอความสงบ อันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ขอความเมตตา อันเกิดขึ้นจากความตั้งใจในการ ฝึกปฏิบัติจิตของเรานี้ จงแผ่ขยาย ไปยังสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย พอนึกอย่างนี้นิดเดียว เราก็นิ่ง อยู่ที่กลางกายของเราต่อเนื่องไป เหมือนกับเราอยู่ในศูนย์กลางของความเมตตาปรารถนาดีที่ มีต่อสรรพสัตว์สรรพสิ่ง ดูเหมือนเราจะเป็นศูนย์กลางของสรรพสิ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะตั้งตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วก็บังคับทุกคนให้เป็นบริวารแวดล้อม ให้เป็นไปได้เหมือนใจของเราทั้งหมด แต่เรานั้นเป็นศูนย์กลางของการแบ่งปัน ความสะอาดบริสุทธิ์ความเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เท่านั้นเอง โดยที่ไม่ได้กะเกณฑ์ว่าศูนย์กลางตรงนี้จะไปบีบบังคับใครเข้า แค่เป็นความรู้สึกสำนึกลึกๆที่อยู่ภายใน ที่ปรารถนาดีกับทุกๆฝ่าย สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ก็ขอเจริญพรวันพระเจริญสุขวันพระ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจทุกๆคน